ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เพชรบุรีครับผม NH Camp ครับ เป็นแคมป์ site camp ติดกับแม่น้ำก็เป็นทริปที่เราอยาก test รถได้จริงจังครั้งแรกอะครับ ก็ชวนเพื่อนๆมาเป็นกำลังใจด้วยครับ
เพื่อนๆในกลุ่ม Trucker Culture
ใช่ครับ มากัน 3 คันครับ
เป็น V-Cross ทั้ง 3 คันเลย
ใช่ครับ
โอ้โห สวยทุกคันเลยนะฮะตอนนี้น่าจะ set up ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ แค่ไม่ได้ตั้ง awning เพราะว่าแดดไม่แรงแล้วครับ แรกเลยออกมาจากกรุงเทพมานอนที่เพชรบุรีเตรียมตัวก่อน ก็ได้ลอง test รถระยะทางไกลก็ขับ 2 ชั่วโมง ได้ขับไฮเวย์ก็ได้รู้สึกรถกับความเร็วสูง ถ้าเดินทางทางไกล ซึ่งเป็นจุดสำคัญของรถนี้ต้องเดินทางทางไกลได้อย่างสะดวก ก็รู้สึกว่าแรกเลยคือรู้สึกน้ำหนักได้ รู้สึกว่าหนักหลังแล้วก็หนักบน แต่ช่วงล่างที่เราใส่ suspension ใหม่ผมรู้สึกว่าสบายเลยคือถนนไม่เรียบก็ลื่นครับ ไม่มีการ affect พวงมาลัยไม่มีการ affect ทิศทางรถเลยครับ
ถือว่าพอใจแต่อาจจะต้องมีการปรับจูนหรือว่า
พอใจครับ
set up เพิ่มอีกหน่อย
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปปรับตัว reservoir ไปปรับตัว damping ครับ ก็คือจากศูนย์เลยคือน่าจะเป็นเบอร์ 5 เต็ม 10อะครับ ตรงกลางเลย
ในส่วนของตัว canopy เป็นยังไงบ้างครับ
ฟังก์ชันโอเค ตอนนี้ก็ประตูโอเค ซ้ายขวา access ได้ดี แต่ณตอนนี้ที่ยังไม่เสถียรก็คือระบบ drawer ของเรา ถ้าดูจากข้างนอกก็พื้นที่เหลือเฟือ ถ้าดูแบบ volume ของเขาเยอะอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่ได้แบ่ง ผมรู้สึกว่าเรายังไม่ได้แบ่งช่องให้เหมาะสมกับประเภทงานเราอะครับ อย่างเช่นตัวช่องข้างบนเนี่ยเขาก็กว้างแต่ว่าไม่ค่อยสูง เราใส่กระเป๋า ไม่ค่อยได้ก็คือเขาจะค่อนข้างกำจัดเรื่องพื้นที่แล้วก็ drawer ตัวนี้ก็ทำให้เรามีพื้นที่ 30 เซนเอง ไม่ค่อยพอเก็บ ไม่ค่อย flexible อะครับ หลังคาก็ยังไม่ได้ใช้เต็มพื้นที่ยังต้องใส่พวก น็อต T-nut ไว้ anchor อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าไว้ยึดกระเป๋าอะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่พร้อมเต็มที่ แต่ก็ใส่ไว้ในหลังรถไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้
ครับครับ
เอาตัวรอดก่อนครับ เพราะว่า <laughs> เราต้องมาทดสอบก่อนถึงจะรู้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เรื่องระบบไฟ โอเคครับ เรามีคอมเพรสเซอร์ลม เรามีตู้เย็น เรามีระบบUSB เรามีแสงไฟก็คือแยกเบรกเกอร์3 4เบรกเกอร์ครับ ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมา ภายในรถก็จะมีไฟเป็น two way ด้วยครับ ก็คือควบคุมไฟแคมปิ้งได้ด้วยบางส่วนข้างในก็สะดวกครับ ส่วนพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ข้างนอกนี้ก็ยังไม่ได้หา ยังไม่ได้มี ฟังก์ชันที่ถูกต้องเราต้องมาลองดูว่าเขาควรเก็บ ของประเภทอุปกรณ์ประเภทไหนบ้างครับ
ฝั่งนี้นะครับ
ครับ
ถ้าถามถึงความต้องการจริงๆเลยเนี่ยนะฮะตอนที่ทำ canopy ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
อยากจะวางอะไรบ้างครับ
อยากจะเป็นพื้นที่ที่เราวางอะไรก็ได้คือกระเป๋าอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้แต่ว่าเรามา กำหนดเราโดนกำหนดเรื่อง drawer ครับ คือเราตื้นมากเลยครับฝั่งนี้ เราจะ มีพื้นที่ข้างบนตรงนี้ซึ่งก็โดนแบ่งอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ค่อยพอครับตอนนี้อาจจะต้องปรับลงมาหน่อยหรือว่าขึ้นหรือว่าเดี๋ยวค่อย ปรับเอาครับ
จากที่ดูมานะครับ อุปกรณ์น่าจะ เน้นมาทางฝั่งซ้ายของรถนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหชุดครัวนี้ก็แทบจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ
เต็มพื้นที่เลยครับ คือ
แล้วก็จะมีตู้เย็น
ครับชุดครัวนี้ก็เหมือนกับชั้นล่าง2/3ชั้นล่างสุดก็โดนกินไปกับ floor space ของตัวชุดครัวตู้เย็นก็ ต้องใช้ตัวเล็กซึ่ง ไม่ค่อยพอครับถ้าไปแคมป์มากกว่าหนึ่งคืนตอนนี้เราก็ใช้ cooler box ใส่น้ำแข็งอัดน้ำแข็งไว้ถ้าหลายคืนก็น้ำแข็งก็จะละลายแล้วก็ไม่มีความเย็นพอสำหรับหลายหลายคืน
ตัวนี้เป็นตู้เย็น DC
DC ครับ 12 โวลต์
ครับ รีวิวชุดครัวหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
โอเคชุดครัวก็ สุดยอดคือมี แพลตมี drawer ซึ่งเป็น ตัวหลักเราก็คือมีซิงค์มีเตามีลิ้นชัก แล้วก็ฝั่งท้ายก็จะเป็นลิ้นชักแบ่งช่องได้มันจะเป็น T อลูมิเนียมโปรไฟล์ที่เราแบ่งเลื่อนช่องได้เลยครับแต่ว่า มีแค่ 3 ช่องยังไม่พอที่จะแบ่งให้ละเอียดพอครับ ข้างบนแพลตฟอร์มนี้ก็สุดยอดแต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับ งานเราเพราะถ้าเรา set up อุปกรณ์เราปั๊บเราไม่สามารถสไลด์เขาออกมาได้ครับชน ลิ้นชักชนตัวนี้ครับ ก็คือชั้นบนเรา ไม่ค่อย work จะโดนถ้าใช้ข้างล่าง ลิ้นชักข้างล่างก็ข้างบนก็หมดสิทธิ์ครับ ข้างบนนี้คือสไลด์เอาเป็นทั้งถาดเลยครับออกมาถึงเต็มระยะ เกือบเต็มระยะของ น่าจะออกมาถึงประมาณมือผมตรงนี้ครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ทำงานได้
อ๋อ ถาดข้างบนเนี่ยฮะสไลด์ออกมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ณตอนนี้เราสไลด์ไม่ได้เพราะเราติด ถ้าเราใช้งานข้างล่างปั๊บเราใช้ข้างบนไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่
อ๋อ
ไม่ได้นึกถึง
เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้อะไรที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องเตรียมไว้ก่อน
ต้องเอาของออกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเปิดข้างล่าง
ต้องหยิบออกมาก่อน โหนี้ถือว่าเป็น ข้อเสียสำคัญเหมือนกันนะ
ใช่มันไม่ค่อยฟังก์ชันครับ
ครับ
คือเราจะเอาอะไรจากลิ้นชักนี่โอ้โหก็ต้องปิด ปิดปิดปิดโอเคค่อยดึงออกมาได้ เรา
กำลังทำอาหารอยู่เนี่ยอาจจะไม่สะดวกเลย
ใช่ก็คือเพียงแต่วางข้างบนของข้างบนเตรียมไว้ deploy เอาลงมาเราค่อยใส่เข้าไปใหม่ตอนเรา set up ครัวเสร็จนะครับ ครับ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงตัวชุดเนี้ครับ สุดยอด perfect เราสามารถใช้งานได้สะดวกแค่เพียงเขาสูงไปนิดนึง ถ้าเรา ใช้จริงก็อาจจะต้องตั้ง โต๊ะหรือว่าอะไรเตี้ยๆไว้ยืนนะครับ
ที่สูงเนี่ยเพราะว่าตัวรถ
ใช่ครับพื้นตัวนี้ก็ยกมา 2 นิ้วจาก มาตรฐานของรถนะครับ
ตัวรถยกสูง2นิ้วนะครับแล้วพอเปลี่ยนเป็นกระบะลอยเนี่ยความสูงก็จะเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ครับ ครับแล้วด้วยยางที่สูงขึ้นด้วยก็น่าจะประมาณ 3-4 นิ้วครับที่ยกขึ้นมา 10 เซนนะครับ
ครับ
ครับ ตัวลิ้นชักนี้ เดิมๆคือออกแบบไว้ใส่ท้ายกระบะบน lining ของรถเลยครับ ก็คือ ท้ายรถเราเปิดท้ายแล้วก็เราดึงลิ้นชักออกมา มันจะกว้างพอดีเลยครับ ถ้าใช้กับ รถกระบะน่าจะเหมาะสมกว่าครับ
ตั้งใจว่าจะคัสตอมยังไงดีครับหรือว่าใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อนครับ คือไม่ค่อยมีวิธีแก้ปัญหาเท่าไหร่ ยกเว้นเรายกพื้นให้เราสูงขึ้น
ครับ
เราจะได้เอื้อมเข้าไปได้
<laughs> ครับครับ
ก็ยากแต่ว่าถ้ามาพูดถึงระบบน้ำก็โอเคครับ เราไว้ถังน้ำเป็นสไตล์แบบเป็นกล่องชิดผนังหลบไปในโครงของ ตัว canopy
เดี๋ยวอเล็กชี้หน่อยครับ
ได้ครับ
จริงๆครั้งที่แล้วเรา ถ่ายให้ดูกันไปแล้วนะครับเป็นถังน้ำทรงแบนที่เข้ากับผนังของตัวตู้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ข้างบนนี้เป็นที่เติมครับ เมื่อกี้นี้ผมก็เติมน้ำ แล้วก็วาล์วจะต้องเอื้อมเข้าไปเปิดปิดตรงนี้ครับ ซึ่งลำบากแล้วปั๊มก็อยู่ตรงนี้ คือถ้ามีปัญหาน้ำรั่วหรือว่าท่อหลุดก็ ซ่อมลำบากคือน้ำจะไหลออกเลยครับ ตอนนี้ก็
ครับ
<laughs> รอบนี้โชคดีเมื่อกี้ผมเติมน้ำ มากไปหน่อย แต่ว่ารถเอียงอยู่ครับน้ำก็ไหลออกไปได้ ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวปั๊มก็เป็นไดอะแฟรมปั๊มซึ่งไม่มีตัว auto pressure คือถ้าผมเปิดมันก็จะดันไปเรื่อยๆ จน หลุดท่อครับ เขาไม่ตัดน้ำครับ ตัวนี้ก็เล็กน้อยครับ
อ๋อ
เราเปลี่ยนปั๊มให้เป็นตัว auto pressure คือตอนถึงระดับแรงดันเขาก็จะหยุด
ครับ ครับ
แล้วก็สตาร์ทใหม่ตอนปล่อยน้ำครับ
คือตัวถังแบบนี้ไอ้รูปทรงของถังและขนาดของถังผมว่ากำลังดีนะ
ครับ ครับ
ขนาด50ลิตรแล้ว เป็นรูปทรงที่ไม่กินพื้นที่
ใช่ครับหลบไปเลยครับ
นะครับ วางแนบกับผนังของตัวตู้เลย
ใช่ครับ หลบไปกับ frame ตัวนี้ครับ
แต่อาจจะเปลี่ยนตัวปั๊มนิดนึง
ใช่ครับ
นะเป็นรุ่นที่เป็นออโต้
ถ้าตอนนี้ ครับ เราอาจจะมีหลบซ้าย
นะครับ
อาจจะมีคลิป จระเข้ล็อกล็อกล็อก เดี๋ยวค่อยดัดแปลงไปเรื่อยๆครับ
ครับ ชุดครัวตรงนี้ครับ
ครับ
มี3ส่วนหลักๆเป็นอะไรบ้างครับ
อันนี้น่าจะเป็นที่วางเขียง ตอนเราเตรียมแต่ก็สูงไป
ครับ
<laughs> แล้วก็เป็นลิ้นชักเปิดได้คือมันจะเปิดเป็น ไม่ได้เปิดอ้าแต่จะเป็น slide up อย่างนี้ครับ เก็บ
อ๋อ
ของอุปกรณ์เครื่องครัวได้ครับ
เป็น top ในการวางของหรือหั่นผักหั่นเนื้อได้
ใช่ ครับ
นะครับและด้านใต้เนี่ยเป็นช่องเก็บของ
ใช่ ซึ่งเราก็ access ได้ เราสามารถเปิดใช้ได้ระหว่างทำงานได้ เพราะเขาไม่ได้เทหลังคา
ครับ ก็สามารถยกขึ้นได้ตลอด
ครับ
ยกเปิดยกปิดได้ตลอด
ใช่ครับ
นะครับถัดมาครับ
ต่อไป ตัวเตาครับ เตานี้ก็เป็นของ Coleman ก็น่าจะเป็นตรงรุ่นสำหรับ ตัวลิ้นชักเนี้ยเพราะว่าตัวถังแก๊สลงพอดีครับ ก็คือเราไม่ต้องตั้งขาเราเสียบทะลุเลยครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าสองถัง
อ๋อ
ครับ
เขาเจาะช่องมาอยู่แล้ว
มาเป็นมาตรฐานนะครับ
ครับ
น่าจะมาเป็นมาตรฐาน ตัวนี้ก็ ใช้ง่ายเลยครับ เปิดแก๊ส แล้วก็ ปิดเลยครับ มีที่บังลมด้วยครับ
ครับ
โอเคเลยครับตอนนี้ ซิงค์นี้ตอนเก็บก็คือพับมาอยู่ พับมาทับตรงนี้ เตาก็ต้องเก็บเข้าไปในลิ้นชัก ตอนเก็บก็ต้อง ทำพื้นที่ใส่เข้าไป มันก็จะละคือลิ้นชักนี้ก็โดนใช้เป็นพื้นที่เก็บเตากับเก็บซิงค์
ครับ
ตอนเราพับเก็บเราต้องถอดซิงค์ด้วยถอดเตา ทีนี้ซิงค์ก็โอเคเป็นซิงค์ครัวเลยครับ มีท่อน้ำทิ้ง เราก็สามารถต่อให้เขายาวไปถึงน้ำได้ ถ้าเราไม่อยากให้พื้นที่ตรงนี้เปียกตอนเราใช้งาน
ครับ
ครับก็ซิงค์เปิดปิด ตอนนี้ไม่ได้เปิดปั๊มก็ ลำบากหน่อยต้องไปกดปุ่ม เปิดวาล์วไว้ก่อนกดปุ่มแล้วก็มาใช้งานแล้วก็ปิดวาล์วปิดตัวปั๊มครับ ครับ ขาตั้งนี้ก็ ไม่สูงพอสำหรับความสูงพื้นรถเราก็ต้องหาก้อนหิน ไปหามาในน้ำครับ
ครับ
<laughs> มาตั้งข้างใต้ครับ แต่ก็ตั้งปั๊บก็แข็งแรงครับวางน้ำหนักได้ เรามีพื้นที่บนหลังคาข้างบน ซึ่งเราสามารถ ขยายพื้นที่เก็บของได้เยอะเลยครับ จะเป็นแพลตฟอร์ม
อ๋อ
เต็มหลังคาเลยครับ
ครับโอ้ลืมพื้นที่ตรงนี้ไปเลย
ครับ ตอนนี้ไม่ได้ลืมหรอกครับ ก็ยังไม่มีอุปกรณ์ล็อก อย่างมันจะมีพวก anchor hook ซึ่งใช้ตัว T-bolt เราสามารถใส่เข้าไปแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาให้ล็อก มุมขันให้แน่น แล้วก็ใช้เชือก รัดให้แน่นนะครับ แต่ยังไม่ได้เตรียมอะไหล่ไว้ครับ
แหลกชุดนี้สวยดีนะ
สวยครับ
ผมชอบทรงนี้นะ
แต่ว่าขับความเร็วก็ มีเสียงครับ ขนาดใส่ตัวกันลมครับ ก็ยังมีเสียงตอนขับประมาณ 120 ได้ยินนะครับ ก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าผมคิดว่าเราสามารถเลื่อนเข้าไปด้านหลังอีกนิดนึงครับ จะได้ หลบโครงตัวนี้หลัง บังลมครับ
ตอนแรกจะติด rooftop เต็นท์ตรงนี้
ใช่ครับ ตอนแรกจะติดข้างบน แต่ก็เราจะเจอปัญหาเรื่องเปิดแพลตฟอร์มมาปั๊บบันไดตั้งตรงนี้ ตั้งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็จะบังประตู เราไม่สามารถเปิดประตูได้
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจไว้ข้างหลัง
ครับ
ซึ่งวางข้างหลังก็เจอปัญหาเดิม ประตูเปิดไม่ได้ ก็ต้องหมุนทิศให้เข้าขึ้นจากข้างหลังครับ
อ๋อ
ครับ
คือเห็นตอนเสร็จแล้วเนี่ยเห็นว่าสวยแล้วแบบนี้นะครับแต่ตอนทำเนี่ยซึ่งคันนี้จะเป็นการ custom ทั้งตัว canopy และอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฝ่าที่จะลงตัวไปเนี้ยปรับกับช่างอยู่หลายรอบนะ
เยอะครับ
จริงๆครั้งนี้มา test ก็ถือว่าลงตัวแล้วนะครับหลังจากนี้ถ้าจะออกทริปก็พร้อมที่จะออกได้เลยนะครับ
ครับ
ครั้งที่แล้วที่เราคุยกัน Trucker Culture เนี่ยจะมีกิจกรรมอยู่3ส่วนนะครับ
ครับ
มี Community Event
ครับ
มีเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็
แล้วก็
road trip
road trip ใช่ครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะติดตามกิจกรรมของ Trucker Culture
ครับ
นะครับ ติดตามได้ที่ไหนครับ
Trucker Culture เลยครับ @TruckerCulture
Facebook Page
Facebook หรือ Instagram ก็ได้ครับ
อ๋อ ทั้ง Facebook และ Instagram
ใช่ครับ
นะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้
ครับ
วันนี้ขอบคุณอเล็กนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคน
สวัสดีครับ